The Glory ซีรี่ย์เรื่องใหม่ของ Netflix ซึ่งนำแสดงโดยสองพระนางชื่อดัง ซงเฮเคียว และอีโดยอน ปล่อยทีเซอร์โปสเตอร์ พร้อมคลิปวิดีโอโปรโมทออกมาแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคม ที่ผ่านมาภาพในโปสเตอร์แลเห็นซองเฮเคียว นางเอกคนดังที่รับบทเป็นมุนดงอึนกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่เป็นลวดลายเย็บปักถักร้อย ซึ่งมีดอกไม้บานสะพรั่งท่ามกลางบรรยากาศงดงาม แต่แฝงไว้ด้วยความลึกลับซับซ้อนมีเงื่อนงำ โดยจุดสนใจก็คือตัวเธอเองที่แลดูโดดเดี่ยวเดียวดายและทุกข์ทรมานใจ พร้อมกับคำบรรยายด้านบนที่ระบุว่าไม่มีความเมตตา ไม่มีความรุ่งโรจน์ The Glory บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หวั่นไหวและเจ็บปวดจากการถูกกระทำด้วยความรุนแรงในวัยเยาว์และยอมเสี่ยงทั้งชีวิตเพื่อแก้แค้น กลุ่มคนที่ทำลายชีวิตในวัยเด็กของเธอ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ